เออ มันต้องจังสี่แม่เอออู้
อ้าว เอ้ยติง
น่า
อุ้ยดิน
อุ้ยอุ้ยนี่
ไปกำกำ
เหมือนเดิม
น
เออ อุ้ย
ี่
นั่นคนใดเออ
พูด
อุ้ย
หมดเลย นะ
อู้
พูดเบ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจะพอกันในวันที่14ธันวาคม2568จ้าวันนี้พาพี่น้องลงหวยลงหองจ้า
ครับผมมาใส่ตุ่มนอแม่ปะหมี่
แม่นจ้า
เปลี่ยนลำหวยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ไปจ้าพี่น้องรู้น้ำกันจ้ามื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ
ลงหวยลงหองจ้ามื้อนี้ มาใส่ตุ่มจ้าพี่น้องให้พ่อปามีเป็นผู้ใส่จ้า เหลืออยู่สองหลังสุดท้ายจ้า เปลี่ยนหวยเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆจ้ะ รอลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิหมานบ่ ตุ่มเฮากะ17หลังคือเก่าจ้าอาหารที่ใส่ก็โครงไก่สดกับห่ำจ้า ห่ำนี่แม่ปามีสิห่อใส่ผ้าไว้จ้ะพี่น้อง ห่อใส่ผ้ามุ้งไว้จ้ะ รอลุ้นน้ำกันตอนยามเลยจ้า
ได้เวลายามครับพี่น้อง มื้อนี้ลุยน้ำเปียกแต่หลังแหลกเลยเนาะ
จ้า
น้ำเพิ่นยังหลายอยู่ครับพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งครับ
เป็นจังไดเนาะโอ้โหเย็นเลย
เป็นไดหลังแหลกเฮา อ้าวถืออยู่ครับพี่น้อง
เป็นปลาจ้ะ ไอเป็ดขาหน่อย
<laughs> ปูหินแล้วเนาะ
จ้า ตัวพ่อ17หลังจ้ะ เล่นน้ำแต่หลังแรกเลยนะเฮาเนาะ
ครับผม
ลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องแต่ละหวยแต่ละห้องสิบ่คือกันเด้
ไปเรื่อยๆครับ ขยับหวยไปเรื่อยเนาะ
จ้ะ
เปลี่ยนลำหวยไปนำครับ หลังแหลกเนาะครับ ลักษณะลำหวยที่มาครับพี่น้อง ลำหวยเพิ่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับ ว่างก็เริ่มหายไปเรื่อยๆเนาะแม่ป้าหมี
จ้า
โอ้อยู่ถึงพุ่นแล้วครับ ว่างเพิ่นก็เริ่มหายเริ่มถมครับเริ่มบ่มีว่างเลยครับพี่น้อง บางหม่องก็บ่เคยเป็นว่างก็เป็นว่างเนาะ
จ้า
น้ำกัดเซาะไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยครับพี่น้องแต่ละปีก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ หลุนน้ำกันหลังที่สองครับทั้งหน้าพุ่นแล้วครับ หลุนไปน้ำกันเลยครับ
โอ้เย็นจังเลย เย็น
มีหยังบ่
โอ้มีแต่ใส่เลิกๆด้วยเนาะ
ครับผม โอ้กระปูคักเนาะ
แม่นจ้ะกระปูหินจ้ะพี่น้องแล้วก็ปลาจ้ะ ฮะ บ่คันเดียวดอก
<laughs>
เป็นกระปูหินจ้ะ ปลาเก็ดแข้งก็มีปลาซิวเขาก็มีเนาะวังนี้เนาะ
ครับผม
ห้องนี้ แต่ว่ากระปูเป็นกระปูหินจ้ะ สองหลังเลยจ้ะลุ้นกันต่อจ้า
หลังหนึ่งครับ ข้างหน้าผมเลยครับพี่น้อง ได้เอาได้เออบ่ <laughs> ลุ้นกันครับ โอ้ยกระปูเนาะ
จับเอาเลยก็ได้ เออจ้ะ
ปลาไปใส่เบิดมีแต่กระปู
ปลายางกระปู ประตูได้ดิ <laughs> ถึกไอ้กะ
โอ้ยคันเขาเนี่ยนี่ปลากระยานแล้ว
อย่าดีๆเลยไอ้ เอ้า ถึกอีหยังก็ดีเบิดแล้วว่าแต่ถึก เด้อคอย แปดขา ยังใส่ตุ่มเก่าอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
โอ้
จะเอาออกเลยเนาะ
<laughs> เอา นั่นไอ้แปดขาก็เอาละมันนี่เหลืออีกหลายหลังอยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง
มีเรื่องหน้าหนังนะจ๊ะพี่น้อง
เออมีเสียงแน่ครับ
นั่น ใครแน่ใครแน่แล้ว
<laughs>
เริ่มเริ่มอ้าวอะไร หลังที่เท่าใดบ้านนี่
หลังที่สี่บ่
สี่
ว่าบ่มีกระปูปานใดครับ
แม่จ้ะ
หลัง
17หลังจ้ะพี่น้องหรือกันเรื่อยๆจ้า ใส่กันไปเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ก็ใส่ใหญ่สิไข่อยู่ คือว่าแล้วเนาะแต่ละหวยแต่ละห้องก็บ่คือกันจ้ะ
ครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หน่อยเดียวกันก็เปลี่ยนมองไปเรื่อยๆครับ
จ้ะ จากเป็นว่างก็เป็นทรายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมากันต่อจ้า
นำกันอีกครับ
โอ้เห็นเอิกเลย
กระปูบ่
ไอ้แปดขา
<laughs> คุณละครับตูมเฮา โอ้เห็นเอิกเลยแม่ปะหมีวะ
เอิกเลย
เออ คันเห็นเอิกเนาะ
ของแท้
<laughs> คันกระปูเขาป้าก็บ่ค่อยมีปานใดครับ
แม่นจ้ะ ย่านที่นี่ย่านถึกนี้ อิหยังเขาดีเบิดอ้าย
คันหนีบแล้วบ่ปล่อยเด้ครับเพิ่น
ตำบักหุ่งทอดกินกระแสบคือกัน
ดองไว้ก็ได้ครับเนี่ย ตำสดเลยก็ได้แล้วแต่ผู้มักครับ
ผู้ลางคนก็ลาบเนาะฝาก
ครับผม
มัน หลังนี้ต้อง
เหลือน้อยเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
ทางออกเพิ่น
<laughs> มื้อนั้นไปใส่กระปูใหญ่กัดนี่ เอ้ยจ้อยๆ นี่เจ็บคือกันเด้ หากเรื่องเจ็บสู้กับปูใหญ่บ่ได้จ้ะ ปูใหญ่เจ็บกว่าแหตัวใหญ่กว่าเนาะ ก็สิเจ็บกว่าตัวน้อยติ
ลงน้ำทั้งขึ้นโคกครับมองเป็นวังยางบ่ได้ก็ ขึ้นโคกมาครับพี่น้อง
โอ้หลังนี่ เหมือนเดิม
เห็นเอิก
เป็นเอิกแล้ว
หลายเนาะกระปูห้วยนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ้ยกระปูอ้อยต่อยครับ
มีปลาอยู่
<laughs>
มีปลาอยู่ เดี๋ยวเทกลนแต่ไข่ก็เดียวได้
แม่นครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าสิพอแรงเพิ่นพุ่นล่ะครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่นสิไปรวมตัวกันอยู่ไส
แต่ว่าน้ำก็ยังหลายอยู่ในห้องนี้เนาะ
แม่นครับ
ปีที่แล้วน้ำเริ่มขาดจ้ะจังได้มาใส่ เฮาก็ได้ละมาใส่ผู้มาก่อนก็มีอยู่
<laughs> ลุยเป็นลุยครับพี่น้อง เพียงกลางขาเนาะหนัก
คนเตี้ยเด้ ห้วยอยู่ทางหน้านี่ตัว
เห็นแล้วบ่
โอ้ยอ้ายเอ้ย
เห็นจังได
เป็นกำกำ
เหมือนเดิม
อู้
อ้าวอุ้ยทั้งปลาทั้งปูครับพี่น้องนะ
อุ้ย หลังนี่ เท่ใจละเฮาบ้าน
จังหวะที่ละ
น่ะไปที่หัน
ออกมาเททั้งหนองเนาะ
จ้า
นำเลิกครับ
หาหมองว่างน่ะ เดี๋ยวไปตายสักวัน
โอ้เอาสูงปานนั้นบ่
ช่วงนี้ได้
พี่น้อง
หลังนี่ครบเสร็จ ตุน <laughs> ตุนได้นี่อ้ายตุนได้นี่
คือว่าโตนแล้วครับ
นะถ้ามีหมองยงปูยงปูที่แล้วกัน
ถือยังดีเบิดแล้วครับเพราะว่าเป็นอาหารได้เบิดครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ประกอบเมนูได้เบิดเนาะ
ครับผม
เอาดูน้ำกันเรื่อยๆจ้า
เป็นจั่งใดคือ
ตีงไอ้ตีง
ติ่งบ่
ตีง
ติ่งมีหยังครับ
นั่นนั่นนั่น
มีปลาแน่ครับ
โอ้ย
เป็นจั่งใด
ปลากังบ่แม่นติง
<laughs>
เอ้าบ่ทันได้เตียดอกจ้า บ่แม่นติงแฮะ โอ้ เก่งตัวอู้ยเกือบหลุดสีแดงโพดคันสีแห้งกว่านี้น้อยหนึงกันบ่ หลุดเลยไปจักเนาะ
ครับผม ไอ้กังเนาะ
ไอ้กั้ง ห้องนี้เป็นกระปูน้อยจ้ะ ห้องที่เราใส่รอบนั้นกระปูน้อยก็มีปูใหญ่ก็มีเนาะ
แม่นครับ
จะกีบ่เป็นจังซี่
จนบ่มีหวังเนาะ
นี่จังซี่ ลอยอยู่อ้ายเห็นลอยอยู่เพราะว่าน้ำใส
เห็นรอยมีแน่แล้วครับ
น
อุ้ยนั่นเพิ่นเลย
ี่ <laughs> อย่าบอกแล้วอย่าให้ได้วางกระตา นั่น เป็นปลาซิวปลากระเดือจ้ะพี่น้องปลาเกล็ดแข็งได้แล้วโป้หนึ่ง
<laughs> ว่าแต่สิบ่เห็นโปครับมื้อนี้
แม่นจ้ะนั่น <laughs> นั่นมีเสียงหัวมีรอยยิ้มเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อู้เกือบหลุดมัดหน่อยๆ ครบเสร็จลังนี่ เอาดูน้ำกันเบิ่งใจพี่น้อง17ลังนี่ สิมาหน่อยมาหลายซ้ำใด นั่น ถึงกระติกแล้วจ้ะ
เป็น <laughs> กระปูบ่
ปลาก็มีปลาก็มี
เสียงแน่แต่ขาดแล้วครับคันมีปู
พูน
อุ้ย
โอ้ยยกโปก็ได้เด้นี่
อันยกตีเลย
ใส่ละบาทนี่
<laughs> นี่ล่ะนี่
ใจนี่เนาะ หามองเอ้ยยากจ้ะ ทำกันกับลังอาหารล้านี่จ้ะพี่น้อง อ้าว คือไปเรื่อยเลยบาดนี้คือไปเรื่อยเลยเสียงกระดังไปเรื่อยเลย <laughs> จักหลักจักหลังแล้วบู้ล่ะบ่ได้นับเลย
มันเกือบ10เลยบ่
เนาะ อีก7หลังบ่เต็มบ่กระติกแดงเฮานี่
<laughs>
<laughs> ไหนล่ะ อ้าว เดี๋ยวน้ำกันต่อจ้ะพี่น้อง
ลักษณะลำห้วยครับพี่น้อง มองตื้นมอง เลิกครับ มองแคบมองขวางเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้พดเก่าพี่น้องเฮาแล้วครับ
ถ้าเฮาบ่ได้ใส่พดเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยแม่นแล้วนี่เจ้าเมยนี่
ทางหน้าพุ่นแล้วครับ เอ้าบ่ได้ใส่บ่
พูดแล้วค่ะมันแม่น
เอ้าคือบ่ได้ใส่
นี่นะ เอาสิว่าอันเด้แม่นบ่มันคือ
โอ้โหเขียวๆพุ่นทางหน้า <laughs> ว่าอยู่
เห็นหินมาแต่แม่น
พูนครับ
ว่างไว้นี่กันเด้อ
เอาวางเลย ภาพบรรยากาศไปนำครับ
โอ้หลังนี้ห้ำเบิด
ห้ำเบิดเลยบ่
ห้ำเบิดเลย
โอ้ อีหยังเขา
ห้ำเบิดห้ำเบิด มีอีหยังบ่
โอ้ไอ้กั้งนี่ล่ะ
โอ้ยกินเก่งเนาะแสดงว่าห้ำแซ่บ
กินเก่ง เพิ่นส้นแน่ครับ
แม่จะเพิ่นตำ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 
เพิ่นส้นแห้งเพิ่นก็เบิดแล้วครับ
ผู้อยู่ทางนอกก็กินเนาะบัดนี้
แม่นครับ
ตกปก
อิหยังอะ
กระปู เฮ้ย ทำเบิดเลยลังนี่ไอ้กะกังกินเก่งแฮงไอ้กะตำตึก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 ตีละกระปูผู้สลัดกับพวกเขาโอ้ยกินอยู่นอกกินอยู่นอกกระปูวะ
กระปูจากป่าแล้ว
แต่ว่าลังนี่ใส่เลือกแน่เนาะ
ครับผม
ฮะมากันเตี๋ยวดอกไอ้หมันอยู่
อีกหลังหนึ่งครับ เขียวๆนี่ครับพี่น้อง
ห้ามเบิดเอาห้ามเบิด
เบิดบ่
ห้ามเบิดอีกเลย
อ้าวมีหยังห้ามเบิด
ต้องมีละห้ามได้เบิดบานนี่ งาน กินเก่ง
ยังถือบ่หลาย น้ำพัดบ่
ถือบ่หลายห้ามเบิดเนาะ
ครับผม
ใส่แพงห้ามแม่ปะมีตัวใหญ่กินหลาย
หอมขึ้นมาเลยครับนี่
หอมเลยเนาะเป็นดำหน้ากับไก่สิแล้วเลยดิ <laughs> หลุนกันเรื่อยๆจ้า
หนึ่งหลัง
นี่อยู่ดอกอ่ะนี่ ยุบยุบยุบ
ยุบยิบอยู่บ่
ยุบยิบยุบยุบยุบ โอ้จริง
เออ มันต้องจังสี่แม่นะ
โอ้ที่สองที่สามเนาะ
ครับผม
เอ้ย ต้องจังสีแม่ต้องได้หนีได้อ่าว อุ้ยมีอยู่พร้อมบ้าน <laughs> ตีพร้อมบ้านนี่อิ้ว โอ้ย
โอ้ถือใจเพิ่นหลายครับ
แม่ปอมมี หมดนี่ นาน ไกลแล้วจ้ะพี่น้องไกลแล้ว แล้วอยู่จากหลังว่า
จังว่าติเนาะ
บ่ได้นับด้วยเนาะ
สี่ห้าหลังนี่ล่ะ
เอา
ไปอยู่ในขนาดได้ครับพี่น้องมื้อนี้ลุยเป็นลุยเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่า บ่ยกทุกหลังอยู่ บางยกแล้วแล้วเนาะ อุ้ยอายเอ้ย
เลิกบ่
เลิก
เออ ตอนใส่อยู่ถึงฝั่งปุ่น
อยู่ทางง่อยพุ่นเลยเนาะ
แม่นครับ เป็นจังได๋ ติงบ่
ตีนอยู่
เอออุ้ยโตนครับหลังนี่
อ้าว ไข่แน่ไข่แน่ ขนาดเลิกได้นี่ นั่น ถือไปเรื่อยตัวนี้
<laughs> คุณน่ะ
พูดพี่น้องเขายังเคี้ยวๆก็ได้ว่า
<laughs>
โครงไก่นี่อันเดียวเบิดห่ำไม่ปะมีแซ่บ ฮะ เอาหลุนได้ใจพี่น้องเต็มติ๊กบอ จักเต็มน้ำกระปูจักเต็มน้ำปลาจังได้กระซ้าง ขันเต็มคือเต็มบ่ <laughs>
อ้าวคือครับมื้อนี้พุ่นน่ะ เห็นน้ำกันเบิ่งครับพี่น้อง
เหลืออยู่3หลังสุดท้ายเนาะ
ครับผมประมาณนี้ครับ
มายิ้ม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 
มันยมมันยิ้มบ่
มายิ้ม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 
อุ้ย
ตัวมือแปะแปะตัวมือแปะแปะ เฮ้ยติง
น่า
นี่
นี่ <laughs> โปรที่ 3ที่4แล้วครับพี่น้อง
ตัวที่สี่ แม่นจ้ะ กระปูกับตัวเดียว
คันบ่มีปู่จึงได้ก็ไข่แน่นะครับ
มาทางนี้ถือกว่าทางนั้นเนาะ
แม่นครับ
หรือว่าสิเหิงบ่จักเนาะ
มีโอกาสครับ
เพราะว่าใส่ขึ้นไปแล้วก็ยามลงมาจ้ะ
ทางนี้สิเหิงกว่าเนาะ
แม่น นะ สูบเขาค้างเฮาเลยนี่
<laughs>
เดี๋ยวเก็บเอาจ้ะ
หลังหนึ่งทั้งน้ำครับพี่น้อง
โอ้น้ำนี่น้ำทิ้งแล้ว
โอ้น้ำติ้งเลยบ่อู้แลนแลนแลน
ไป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 
ติ้งเลยครับพี่น้อง
ไอ้กั้งไอ้กั้ง
ไอ้กังบ่
แม่นไม่ได้น้ำตีง
โอ้สะพอคนติ้งแห้ง
อุ้ย ปลาซิวปลาซิว ตัวมือแรกครั้งที่สองอุ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่ <laughs>
อุ้ย นั่นนั่นนั่น ของกระดังกีกระดัง
<laughs> คันถือ
สุดยอดหลังนี่ นี่เด้อายโตเพิ่นดิ้นนี่ แม่เพิ่นมีแลนเลย
ไอ้กังบ่
นี่นี่โตเพิ่นตึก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 นี่ โอ้ย มีแห้งเนาะ
ครับผม
นาน
ปิดไว้ไว้เตรียมปิดน้ำ
ขนาดใจอยู่ทุกปีก็ยังตื่นเต้นได้ใจพี่น้อง
เตรียมฝาปิดน้ำ จึ๊บ
แลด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 
โอเค ใส่กระตาไว้ก่อน
อึบ
โอเค เอาเหียนเลยเด้อ
จ้ะ สุดท้ายจ้ะพี่น้อง
หลุนน้ำกันหลังสุดท้ายครับ
เบิ้งสิรอบ่ ตีน
ปิ้งบ่
แม่นมาลงน้ำเด้อ
แบบไหน <laughs> ควักมือวับๆครับ
มึงที่ละนั่นมึงที่ละนั่น มึงที่ละนั่น
นี่ครับเป็นรอยครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ
นั่นเอาเลยเนาะ คนลงน้ำเด้อบานนี้
อุ้ย
พี่น้อง
<laughs> โยดครับ
สุดยอด หลังนี่ให้เบิ่งทั้งในด้วยจ้ะพูดเบ้ย สุดยอดนะไอ้เนาะ
ครับผม
ปลาซิ่วเขาจ้ะพี่น้องมีแต่เมใหญ่ๆเลยหลังนี่ แล้วก็ปลาเก็ดแข็งจ้ะกระปูหา6โตยังอยู่ทาเก่าอยู่จ้ะพี่น้องจักองศานี่ <laughs> หลังสุดท้ายรอแห้งจ้ะแฟน เฮ้ย สวยๆเลยจ้ะ มื้อนี้ยกความดีให้พ่อปามีเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าพ่อปามีใส่ทุกหลัง
<laughs> ใส่กระตาบ่
ใส่ตา เนียนจ้ะ เอิ้น เพราะว่ากะติเข้านี่ เต็มไปที่เรียบร้อยจ้ะ นี่พี่น้องเดี๋ยวว่าเหลือตาใส่ติ๊กจ้ะ
เหลือติ๊กใส่กระตา
โอ้ย อะเด้ออ้าย เอา
โอ้บ่ลงครับ
โอ้ย
เย็บเป็นเย็บเนาะ
ยิบเป็นยิบสอมเป็นสอมจ้ะ โอ้ย แต่อันสอนปลาหลังนี้เนาะ
ครับผม
ใส่ใหญ่ๆเลยจ้ะ นี่มือนี่สุดยอดจ้ะพี่น้องเหลือกระติกได้ใส่กระตาเนาะ
ครับผม
ตุ่ม17หลังพี่น้องเขาทุกหลังเลยจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ครับผมผลงานเฮาก็สิ เป็นป่าแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ช่วงถ่ายๆมานี้เนาะโอ้ปลาซิวเขาแม่งามๆนะครับ
นี่หลังสุดท้ายเนาะ หลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง นี่แต่ตัวงามๆจ้ะ นี่
อันนี้ก็สิมีกระปูปลากังปลาเก็ดแข็งนะครับ
มีปูมีปลากัง
นะปลาซิวเขาก็มีครับพี่น้อง
โอ้เต็มกระติกเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง
ครับผมผลงานการหาอยู่หากินของเฮากับพาพี่น้องมาใส่ตุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าหมานสุดยอดแล้วครับพี่น้องเต็มกระติกเนาะ
จ้า
เต็มกระติกเทื่อแรกครับล้นกระติกใส่กระตา
จ้ามื้อนี้ก็สิหลักๆก็สิเป็นปลาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ้าย ยกโป้ให้อ้ายเด้อนี่เพราะว่าอ้ายใส่ทุกหลังจ้าสุดยอดจ้ะพี่น้องมื้อนี้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆครับว่ามื้อใดสิมันหน่อยมันหลายปานใดเนาะสิมีจังสีอีกบ่ครับมื้อหน้าครับ
แม่นจ้ะ